พอดีเงินล้นฟ้าครับ ไอ้หนุ่มไปรวยล้นฟ้าซะเลี้ยว แหม ขอ10 บาทได้ไหม <laughs> เนี่ยแบบว่าพิมพ์เลย donate ไอ้ชิปมีอ่ะแล้ว พิมพ์ว่าพี่หมีหล่อที่สุดในโลกอ่ะ ถ้าถามว่ารถคันนี้วิ่งตรงได้ไหมตอบเลยว่าไม่ <laughs> รถคันนี้มันวิ่งตรงไม่ได้จริงๆครับทุกคน คือมันเซ็ตมาเพื่อสไลด์อ่ะ สวัสดีครับคุณแซมมี่วันนี้ผมว่างแล้ว ได้ดูพี่ที่เพราะหลายวันที่แล้วผมโดนขโมยมือถือที่โรงเรียนเย็ดเป็ดแต่ไปแจ้งความกลัวติดคดีตลอดชีวิตครับ ไอ้หนุ่มแยกก่อนนะคือ มึงเป็นผู้ถูกกระทำนะคุณแซมมี่มึงไม่ต้องกลัวมีคดีเว้ยคือมึงจะไม่มีคดีเหี้ยอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมึงต้องแจ้งความอย่างแรกมึงต้องแจ้งความบอกพ่อแม่มึงแล้วเอาผิดให้ได้มันไม่ใช่เว้ยคือถ้าเกิดว่าเราไปขายยาบ้าแล้วเราโดนจับอ่ะนั่นแหละเราจะมีคดีติดตัวเว้ยแต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้ถูกกระทำอ่ะเราจะไม่มีคดีนะแต่ตามไม่ได้แล้วครับโดนหักซิมครับปะโถเอ้ยอย่างน้อยๆก็น่าจะไปแจ้งความนะ เอาไม่เป็นไรอันเนี้ยถือว่าคนเราอ่ะ ไม่รู้คนเราอ่ะคนจะพูดยังไงดีคนทุกคนอ่ะคุณแซมมี่อย่าไปน้อยใจตัวเองนะคนทุกคนเคยเป็นคนโง่มาก่อนแม้กระทั่งตัวผมเองก็เคยเป็นคนโง่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเรื่องนี้เป็นสอนบทเรียนเรานะผมเหลือไปกู้ธนาคารครับใจเย็นๆคือเราต้องเก็บอันเนี้ยเป็นบทเรียนและสอนตัวเราเองนะว่าไม่ควรทำแบบนี้อีกถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้สิ่งแรกที่ต้องทำแจ้งความเด็ดขาดเลยนะครับแจ้งความแจ้งผู้ปกครองแจ้งครูก็ได้ถ้าเกิดหายที่โรงเรียนก็แจ้งครูแจ้งไปเลยครับพูดแม่งไปเลยครับไม่งั้นอ่ะเราจะเป็นผู้เดือดร้อนเองเว้ยไม่รู้อ่ะไม่ผิดแต่อย่าปล่อยให้มันซ้ำรอยเติมเนาะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรนะไม่ควรถ้าถามผมอ่ะน่าจะเครื่องเก่าล้างเครื่องแล้วครับอ๋อ แต่ก็นั่นแหละฮะต้องระวังนะสมัยนี้มันด้วยความที่สังคมไทยเราเป็นประเภทที่ว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมใส่หูฟังก่อนเป็นประเภทที่ว่าเขาเรียกว่ามีกินมีใช้ตลอดปีทำให้คน มีเงินมากขึ้นจนทำให้คนออกมาขโมยของอะไรแบบเนี้ยผมว่าโดนเด็กในโรงเรียนตัวเองครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าสถานที่หายอ่ะมันที่ไหนถ้าสมมุติว่ามันในโรงเรียนรู้ตัวเมื่อไหร่บอกคุณครูทันทีนะครับแจ้งคุณครูแจ้งผู้ปกครองแจ้งนู่นแจ้งนี่แจ้งทุกคนไปเลยครับแจ้งถ้าเกิดว่าคุณสามารถแจ้งพี่หนุ่มกรรชัยโหนกระแสได้มึงแจ้งเลยครับว่าพี่ครับผมโดนขโมยโทรศัพท์มือถือครับพี่ครับ จริงๆแล้วอ่ะวันนี้อยากจะมานั่งคุยไว้แต่ว่าเดี๋ยวรอทุกคนมาก่อนนะ ตอนนี้ก็หาเกมเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็อยากจะดู Samsung เหมือนกันนะเพราะว่าเนี่ยไอ้ส่วนตัวแล้วผมก็ใช้ Samsung อันนี้อยู่นะ Note 8เนี่ยอันเนี้ยผมก็ยังใช้มันอยู่นะ เนี่ย เห็นไหม ผมก็ยังใช้มันอยู่ ตัวนี้ออกปี 2024 ครับ อ๋อ มันราคาเท่าไหร่อ่ะ ผมกำลังคิดคืออย่างนี้ครับซัมซุงทุกวันนี้ที่ผมใช้อ่ะ มันเป็นผลพวงมาจากที่ว่า สมัยก่อนนะครับ มัน คือ ผมเห็นเบอร์มันสวยดีผมก็เลยซื้อมาแล้วทีเนี้ย พอซื้อเบอร์มาแล้วอ่ะผมก็กะว่าเออเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเบอร์หลักทีนี้คิดไปคิดมาเว้ย คือมันต้องมานั่งย้าย contact ใหม่หมดเลยอ่ะผมก็เลยแบบ เฮ้ยเอ้ย หรือไม่ย้ายดีวะ แบบแล้วตอนนั้นก็คืออยากจะเปลี่ยน อยากจะซื้อ iPhone อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอองั้นกูซื้อ iPhone แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งแล้วคือแบบว่าก็ใส่สองเบอร์ไปเลยแล้วกันเอออะไรแบบนั้นอ่ะ5,000นิดๆครับ เฮ้ยราคาน่ารักดีว่ะมันกล้องมันสวยไหมอ่ะกล้องมันดีไหมผมอยากเก็บเงินไปญี่ปุ่นเว้ย ทีนี้ มันมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่า ผมอ่ะใช้ iPhone ใช่ป่ะแต่ว่า iPhone ผมอะมันเป็นรุ่นเก่า มันต้องเป็นสายชาร์จแบบ Lightning อ่ะมันไม่ใช่ Type C อ่ะ แล้วทีเนี้ยครับ iPad ผมอ่ะมันดันเป็น Type C เวลาผมไปญี่ปุ่นหรือไปต่างจังหวัดหรือว่าอย่างเนี้ยล่าสุดผมไป ลงไปนอนโรงพยาบาลกับพ่อเนี่ย ไอเชี่ยมันต้องพกหัวพกอะแดปเตอร์พกนู่นพกนี่พกสายแบบคนละชุดอ่ะเออ อะไรแบบนั้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออถ้าเป็น Type C แบบเส้นเดียวทุกอย่างมันจะจบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าซัมซุงอ่ะซัมซุงผมเองก็ใช้ Type C นะครับ เออเพราะฉะนั้นผมก็จะพกสายแค่แบบ iPad เส้นเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือแบบ มันต้องมี iPhone ด้วยไง ก็ลังเลอยู่ครับ ว่าจะแบบเอ้ยถ้าเกิดซื้อซัมซุงก็คือเป็น Type C อยู่แล้ว ก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแค่อัปเดต รุ่นของมือถือซัมซุงคือมันก็จะอย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันจะไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องที่ว่า เราต้องพกสายหลายเส้น ผมก็เลยลังเลอยู่ว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ซื้อ iPhone ไหมแต่ iPhone แม่งก็16แม่งก็แพงอยู่อะ ผมเห็นมันลดราคาแล้วนะ16อ่ะ38,000กว่า39,000แล้วกันนะตีไปกลมๆอันนี้ลดแล้วนะผมแบบเฮีย มันโอเคผมเข้าใจว่า iPhone ทุกรุ่นอ่ะมันราคานี้แหละ ผมเองก็ใช้ iPhone 14 แต่ ผมซื้อ iPhone 14 ตอนที่ iPhone 15 มันมาสักพักแล้วอะครับก็คือไปซื้อ iPhone 14 ตอนที่ผมไปซื้ออะ iPhone 15 มันมาสักพักแล้วแล้วคือแบบ เคสเคิร์ด UAG ที่เป็นของแท้แบบอันละ2-3 พันอะเขาก็แถมให้ผมฟรีๆเลยเว้ยเออคือผมก็เลยแบบไปซื้อแบบโอเคแหละว่ามันเป็นเทคโนโลยีเก่าแต่แบบ มันไม่รู้ว่าผมว่ามันคุ้มอ่ะ เห็นราคานี้ซื้อ A16 หรือ A16 5G ครับ แต่ไม่แน่ใจครับ มีคนบอก เอาจริงๆผมว่ามือถือแม่งแล้วแต่คนชอบเลยนะ บางคนชอบนู่นชอบกล้อง บางคนชอบฟังก์ชัน บางคนชอบ อะไรแบบนั้นอ่ะ ผมว่ามันก็แล้วแต่เว้ย มันแล้วแต่คนจริงๆอ่ะ คุณแซมมี่ได้ดูคลิป short ล่าสุดผมเปล่า ประสบการณ์แปลกๆที่ผมเจอที่โรงพยาบาลอ่ะ เดี๋ยวรอคนมาเยอะๆก่อน เดี๋ยวผมจะเล่าแบบละเอียดเลย iPhone อย่าซื้อครับ แนะนำครับ แต่ถ้าคนมีตังค์ไม่ว่างครับ ไม่ที่ผมซื้อ iPhone อ่ะ เพราะว่าผมบางครั้งอ่ะ ผมตัดต่อผ่าน iPad เว้ย แล้วเวลามันส่งข้อมูลผ่านถึงกันอ่ะ มัน AirDrop มันไม่ต้องใช้สายไม่ต้องอะไรไง มันจะไวมากเลย ไปญี่ปุ่นไปอะไรเงี้ย ผมก็ตัดคลิปเล่นๆของผมได้อะไรเงี้ย เล็กๆน้อยๆอ่ะนะ สำหรับผมอ่ะ ที่ผมซื้อ Note 8 ตอนนั้นผมใช้ iPhone 6 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วผมมาซื้อ Note 8 เพราะว่าณตอนนั้นอ่ะ ผมเล่นเกม ROV กับลูกพี่ลูกน้องผม แล้วลูกพี่ลูกน้องผมอ่ะเขาแก๊งซัมซุงเว้ย แล้วคือเขาใช้ตัวท็อปของซัมซุงนะ ไอแบบไอพวก S S ไอตัวท็อปอ่ะ ทีเนี้ยพอเรานั่งเล่นข้างกันอ่ะ เราเห็นได้ชัดเลยเว้ยว่าไอ้เหี้ยสีแม่งคนละอย่างกันเลย แล้วนะตอนนั้นนะตอนนั้นนะณตอนนั้นที่ผมใช้ iPhone 6 อ่ะ คือจอซัมซุงแม่งแบบ เหมือน 120 เฮิร์ตซ์หรือยังไงเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้ แล้วคือมัน smooth มาก แบบเล่นในตัวนักมวยอ่ะ ไอ้เหี้ยคือแบบ ต่อยท่าไฟไปปุ๊บ แล้วแบบแม่งจะสไลด์ออกเงี้ย แม่งแบบสไลด์แบบโคตร smooth อ่ะ ผมแบบ เหี้ยซัมซุงแม่งโคตรเจ๋งเลย แล้วแบบถ่ายรูปมา โอ้ยถ่ายรูปคนถ่ายรูปผมมานี่คือแบบไอ้เหี้ยทำไมมันหล่อจังวะ ไอ้อันนี้จริงๆ แล้วผมก็เลยแบบ นั่งคุยกับแฟนณตอนนั้นอ่ะคุยกับแฟนเก่าผมอ่ะ ผมก็แบบ เอ้ย เอาไงดีวะเธอ ผมก็แบบ ก็พยายามคุยกับแฟนผมว่าเอ้ย เนี่ยมันดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็นั่งคุยกันสองคนแล้วก็แบบ ต่างคนต่างแบบ ผมอ่ะ ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนป้ายยาเขา แล้วก็กลายเป็นว่าเราทั้งสองคนอ่ะ ซื้อ ซัมซุง โน้ต 8 ทั้งคู่ เพราะว่าตอนนั้นแฟนผมอ่ะ แฟนเก่าผมเขาใช้ iPhone 5 ซัมซุงเขา มันหน้า iPhone ครับ อ๋อ นั่นแหละฮะ ก็ ผลสรุปแล้วก็คือ ซื้อ ซัมซุง เพราะทุกอย่างดีกว่า หมายถึงว่า ณตอนนั้นอ่ะ ไอเราก็เบื่อ เพราะว่าผมมี iPad รุ่นเก่าอยู่ แล้วมันมีปัญหาตรงที่ว่า iPhone นะครับ เมื่อถึงจุดๆหนึ่งแล้วอ่ะ iOS อ่ะ มันจะอัปเดตรุ่นเก่าไม่ได้ คือรุ่นเก่าจะอัปเดต iOS รุ่นใหม่ไม่ได้ มันเป็นในว่าแบบเอ้ยมึงซื้อเครื่องใหม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยยูก็กูยังใช้มันได้กูยังไม่อยากซื้อใหม่กูยังไม่มีเงินอ่ะมึงทำไมมึงไม่ให้กูใช้อะไรเงี้ย มันก็เป็นความแบบความคิดของเราอะนะฮะแล้วเราก็เลยแบบ เฮ้ย ไอ้นั่นแหละลูกพี่ลูกน้องผมมันก็ป้ายยาแบบเฮ้ย เนี่ยดูซัมซุงดีเฮีย อะไรอย่างเงี้ย คือณตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่สนามยิงปืนนะครับก็คือที่บ้านลูกพี่ลูกน้องผมนั่นแหละแล้ว นั่นแหละมันเลยทำให้เราเจอกันทุกวันเว้ย แล้วเราก็จะแบบ เฮ้ยแล้วพอเราเจอกันอ่ะมันก็จะมีเวลาว่างในการทำงานแบบ สักตาปะล่ะเออแล้วเราก็จะนั่งเล่น ROV หรือแบบนั่งเล่นเกมแข่งรถกันน่ะ แล้วคือแบบ จอมันสวยมากจริงๆนะตอนนั้นอ่ะเออ เราก็แบบนี่ แต่ นั่นแหละฮะสุดท้ายเราก็โหยหา iPad จำ iPad เครื่องเก่าผมได้ไหม แม่งเออผมจำ ID Apple ID ไม่ได้เว้ยแล้วแบบแม่งก็เลยแบบว่าเป็นแค่เครื่องทับกระดาษอะ แล้วทีเนี้ยผมชอบ iPad มากเพราะว่าเวลานอนอ่ะก่อนนอนผมชอบนอนดู iPad นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ ผมก็เลยซื้อ iPad พอซื้อ iPad ปุ๊บเอาละไอ้เหี้ยโทรศัพท์แม่งซิงก์กันไม่ได้ผมก็แบบส่งข้อมูลแม่งก็แบบต้องผ่าน Google Drive อย่างเดียวเลยก็แบบ เหี้ยเอ้ยบางทีโหลดไม่ติดบ้างอะไรบ้างผมหงุดหงิดจุดแม่ซื้อ iPhone นั่นแหละครับเป็นที่มาของการที่มี2เครื่อง iOS ที่เขาอัปเดตเรื่อยๆคือแค่ป้องกันมือถือหรือช่วยเสถียรดีขึ้นครับ มันหลายอย่างครับมันบางทีมันมีฟีเจอร์ใหม่ๆขึ้นมาด้วยครับเพียงแต่ว่าบางทีฟีเจอร์นั้นเวอร์ชันเราอาจจะใช้ไม่ได้อะไรแบบนั้นนะครับสมมุติว่าเครื่องเก่าๆอย่างเงี้ยครับจะให้มันมาใช้ฟีเจอร์พวก AR อะไรเงี้ยเครื่องมันก็คงไม่ไหวใช่ไหม มันก็อัปเดต iOS ไม่ได้ครับ ก็คือแบบไม่ให้มึงอัปเดตเลยอะพออัปเดตไปเดี๋ยวมึงก็มาบ่นว่าแบบเอ้ยทำไม Apple ทำ AR กระจอกจังเลยอะไรเงี้ยทั้งที่แบบเครื่องมึงเก่าอะไรแบบนั้นอะเออ ผม นี่คือคิดแบบเข้าข้างสุดๆแล้วนะ <laughs> แต่ซัมซุงดีกว่าครับไอ้หนุ่มอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวสาวกเขาเตะปากแตกนี่ไอ้เหี้ยกูไม่มีปัญญารับผิดชอบนะเว้ยไอ้เวร เอาเป็นว่าใครชอบอะไรก็อันนั้นนะฮะทุกอย่างมันก็ มีดีมีแย่นะ ข้อดีมันก็มีหลายอย่างเฮ้ยขับเล่นขับไปขับมามันวนมาที่ภูเขาว่ะ มันเหมือนหัว มันเหมือนหัวใจเรามันแบบว่า คิดถึงแต่ภูเขาอะนะ สุดยอดแล้วสมแล้วที่เราเป็นยอดนักดริฟอะนะ <laughs> อะไรนะ ซื้อ S25 Pro Max เอ้ย ไอ้หนุ่มมีไปรวยซะแล้ว X Form เกมแล้วพี่ไม่ตอบลองเล่นเกมค่ายนี้บ้างเหรอ อะไรนะฮะ เกมแข่ง ลองหามาเล่น ดูดิลองหาโหลดในคอมพิวเตอร์ดูสิ X Form Game X Form Game ไม่ได้เล่นครับ <laughs> สวัสดีครับ คุณด็อกเตอร์ โอ้คุณแซมมี่ คุณโอ้ไปโชว์รวยซะแล้วนะเราอ่ะ S25 Pro Max เลยเหรอ มันจะผสมกันนะไอ้เหี้ยข้างหน้าเป็น iPhone ข้างหลังเป็นซัมซุงเหรอเหี้ย เฮ้ยพูดถึงอ่ะเราก็ไม่ได้ไลฟ์แบบเปิดหน้าเปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ไหมเออตั้งแต่ผมไปติดเล่นไอ้ RX Street อ่ะเออ กับไอ้ JDM อ่ะ พี่ต้องไลฟ์สดเกมนี้บ้างลองมาไลฟ์สดเล่นเกมนี้ดิเผื่อมีคนรู้จักเป็นคนไทยแท้ๆมาเล่นเกม มันคือเกมเกี่ยวกับอะไรครับผม ช่วยแบบว่า อธิบายแถลงไขให้กับ กระผมผู้ต่ำต้อยผู้นี้ได้รับฟังทีเถิด ท่านออกยาด็อกเตอร์ ไอ้หนุ่มใจเย็นนะคุณด็อกเตอร์ถ้าเกิดคุณปัดข้อความผมอาจจะต้องแบนคุณนะครับ พอดีเงินล้นฟ้าครับไอ้หนุ่มไปรวยล้นฟ้าซะเลี้ยว แหมขอ10 บาทได้ไหม <laughs> เนี่ยแบบว่าพิมพ์เลย donate ไอชิปมีอ่ะแล้ว พิมพ์ว่าพี่หมีหล่อที่สุดในโลกอ่ะเออ ผมอยากฟัง AI มันพูดคำเนี่ย เพียงแค่10 บาทไอ้หนุ่ม1 บาทยังไม่มีเลยไอ้หนุ่มเมื่อกี้ไอ้คนรวยล้นฟ้าไปไหนแล้วไอ้เว พี่พูดไปแค่กำลังใจอ๋อ กำลังใจใครกำลังใจตัวเองเหรอ <laughs> เออจริง เดี๋ยวหน้าแชทเดี๋ยวผมอ่านให้แป๊บเดี๋ยวผมอ่านแชทแป๊บหนึ่งนะขอผมดิฟก่อนพอดีว่าถ้าเกิดหยุดปุ๊บอะคะแนนมันจะหยุดแล้วมันก็จะหยุดดิฟ เขาเรียกว่าอะไรวะคะแนนมันจะ fail อะเออ แล้วผมก็พาทุกคนดิฟ ดิฟแบบเจโช เจโชที่ไม่ได้โชว์ใคร นี่ไง อือหือ เบรกนิดนึงโอ้โหเก็บแต้มหนึ่งแต้ม ได้ธงไปหนึ่งอันแล้วครับพอดีคุณแซมมี่บอกอยากได้เก็บไว้ที่บ้าน ผมก็จัดให้ไปแล้วนะฮะหนึ่งธง ถ้าถามว่ารถคันนี้วิ่งตรงได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ <laughs> รถคันนี้มันวิ่งตรงไม่ได้จริงๆครับทุกคน คือมันเซตมาเพื่อสไลด์อ่ะ
<laughs> ผมอยากเล่น Battlefield 6 มาก
โอ้ย ไอ้หนุ่ม ขอบอกเลยว่ามันสนุกมาก แล้วคือแบบพอเราใส่หูฟังใช่ป่ะ เสียงแม่งแบบกระหึ่มอ่ะ เหมือนแบบว่า เหมือนมึงอยู่ในสนามรบอ่ะ แล้วแบบเวลาเรายิงปืนอ่ะ มันจะมีปลอกกระสุนอ่ะที่มันออกมาจากปืนใช่ป่ะ เวลามันหล่นพื้นอ่ะ เสียงแม่งดังกิ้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 งคือแบบเสียงแม่งโคตรใสอ่ะ แล้วพอเราหยุดยิงปุ๊บแม่งก็หยุดหล่นอ่ะ แม่งแบบ โอ้ยเหี้ยแม่งอย่างมันน่ะ เสียอย่างเดียวที่แบบมันชอบเอ๋อเหลออ่ะ แบบอยู่ๆก็เข้าไม่ได้อ่ะ มันขึ้นว่าแบบเกม fail อะไรสักอย่างอะครับ ซ่อมเกมไฟล์เกมอะไรก็แล้วแม่งก็ยังไม่ได้ผมก็เลยไม่เล่นแม่งแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะลงไอ EA Game Pass หรือเปล่านะ ถ้ามันลง EA Game Pass นี่ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นนะ แต่ถ้าต้องซื้อเกม 2,200 2,400 2,500 ผมอาจจะไม่นะ